สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนแล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้เรานำ iPhone รุ่นไหนมาแกะกล่องให้ดูก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับ เราจะมาส่งท้ายกันด้วย iPhone 14 Pro นะครับ ตัวเครื่องก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นมีความสวยงามนะครับ ในเรื่องของสเปคก็จัดเต็มอยู่แล้ว ซึ่ง iPhone รุ่นนี้เหมือนกันเรียกได้ว่าทุกอย่างนะครับกับ iPhone สิบสี่ Pro Max จะต่างกันในเรื่องของขนาดเท่านั้นสำหรับท่านใดที่ไม่อยากจะซื้อเป็นจอใหญ่เกินไปนะครับ ก็สามารถเลือกเป็น สิบสี่ Pro ได้นะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัวเหมือนกัน หน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ก็ถือว่ากำลังดีนะครับสำหรับหน้าจอประมาณนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตเดี๋ยวในคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดมาให้ทั้งหมด ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นดูราคากันที่จากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ iPhone 14 Pro สามารถสั่งซื้อได้แล้วผ่านทาง Lazada นะครับ ร้านนี้จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินสามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน จ่ายเพียงเดือนละ สี่พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สีนะครับ ความจุมี สี่ ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับ iPhone 14 Pro ซึ่งถ้าท่านสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ กดเข้าไปดู เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ซึ่งบางที่นะครับเรากดเข้าไปที่ลิงก์สินค้าหมดก็รอนิดนึงนะครับ จะมีการเติมสินค้าเข้ามาเรื่อยๆสำหรับ สิบสี่ Pro ยังพอหาซื้อกันได้บ้างนะครับ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะซื้อเป็น สิบสี่ นะครับ หน้าจอเท่ากัน ตอนนี้ Lazada มีขายให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่เราก็สามารถไปเก็บคูปองส่วนลดมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ลิงก์ผมมีไว้ให้แล้วอยู่ที่ด้านล่างของคลิปสำหรับ iPhone สิบสี่ เริ่มต้น สามหมื่น สองพันเก้าร้อย บาท เก็บปลายทางได้นะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้แบบไม่เสียดอกเบี้ยเลยนะครับ ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับ ตอนนี้สินค้าหมดนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หกหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้นะครับ ทั้ง หนึ่งร้อย แล้วก็ ห้าสิบ บาท สินค้าก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ หนึ่ง ปี ยังไงแล้วถ้าท่านอยากจะซื้อนะครับ กดเข้าไปดูได้เรื่อยๆนะครับ ที่ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ซึ่งก็จะมีการเติมสินค้าเช่นเดียวกัน ส่วนท่านที่อยากจะซื้อ iPhone สิบสี่ จาก Shopee นะครับ จัดจำหน่ายโดยร้าน Studio เซเว่น ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึง สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ทั้งโค้ดลด สี่ร้อย ลด สามร้อย แล้วก็ลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด งวดเลยนะครับ สำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสี ยังไงนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ส่วนร้านที่มีให้ซื้อแน่นอนเลยนะครับ ก็จะเป็นของร้าน Banana ไอ ที นะครับ ท่านสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Banana ไอ ที นะครับ ผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันด้วย iPhone 14 Pro ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สี Deep Purple นะครับ ก็คือสีม่วงเข้มนั่นเอง ราคาขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท สำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ท่านจะเข้าไปสั่งซื้อก็ได้นะครับ หรือว่าจะไปสอบถามที่หน้าร้านของ Banana ก็ทำได้เช่นเดียวกัน นี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรทั้งหมดของ iPhone 14 Pro นะครับ ต้องบอกว่าสามารถสั่งซื้อได้นะครับ ถ้าท่านจะสั่งซื้อตอนนี้หรือว่าจะ walk in ไปซื้อที่หน้าร้านก็ได้นะครับ ถ้าเราไปซื้อที่หน้าร้านจะไม่มีส่วนลดนะครับ แต่ว่าถ้าสั่งซื้อออนไลน์จาก Lazada Shopee หรือว่าจากร้านอื่นๆ ก็จะมีโค้ดส่วนลดมีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับ เราสามารถนำโค้ดตรงนี้มาใช้เป็นส่วนลดราคาก็จะถูกกว่า ในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตสำหรับ iPhone 14 Pro จากทั้ง สาม ค่ายมือถือนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรก ซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 14 Pro มีหลายแบบให้เราเลือกเลยนะครับ แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือน เก้าสิบ วันขึ้นไปนะครับ ระยะสัญญา สิบสอง เดือนซื้อได้ราคา สามหมื่นห้าร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึง แปดพัน บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ซึ่งโปรนี้สัญญา สิบสอง เดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโปรสัญญา ยี่สิบสี่ เดือน ก็ซื้อได้ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ส่วนโปรสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า dtac นะครับ ที่ใช้งานมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปแบบรายเดือนนะครับ แล้วก็มีสถานะเป็น Platinum Blue Member ซื้อ iPhone 14 Pro ได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ท่านที่มีสถานะเป็น Gold Member นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ลูกค้าอายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไปก็ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ซึ่งแต่ละโปรก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าไม่เท่ากันนะครับ ส่วนท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ราคาก็เริ่มต้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ ส่วนค่ายที่สองเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 14 Pro ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สองหมื่ หมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ถ้าเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ส่วน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ตอนนี้สินค้าหมดชั่วคราว สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ซื้อได้ในราคา สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ก็ต่างกันประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าท่านจะไปซื้อวันนี้จะมีเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ แล้วก็จะมีเฉพาะสี Deep Purple หรือว่าสีม่วงเข้มเท่านั้น สั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ของ True Move H วันนี้มีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ยังไงถ้าท่านอยากจะสั่งออนไลน์เดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกัน ส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตทั่วไปนะครับ มาดูโปรที่น่าสนใจกันสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย สองพันหกร้อยสามสิบ บาท โปรนี้สัญญา ยี่สิบสี่ เดือนนะครับ โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อยหกสิบ บาท แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท สัญญา ยี่สิบสี่ เดือนทุกโปรเป็นแถวด้านบนนะครับ ส่วนแถวด้านล่างเป็นสัญญา สิบสอง เดือนแล้วก็ สิบห้า เดือนนะครับ ถ้าท่านเลือกเป็นโปร หนึ่งหกเก้าเก้า สัญญา สิบสอง เดือนก็ซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาท ถ้าเป็นโปร สิบห้า เดือน ซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ นี่เป็นโปรสำหรับท่านที่จะไปเปิดเบอร์ใหม่ ส่วนโปรที่มีราคาถูกที่สุดก็จะเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สองพันหกร้อยสามสิบ บาท โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า แปดพันห้าร้อยหกสิบ บาท แล้วก็โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า หกพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท สัญญา ยี่สิบสี่ เดือนทุกโปรสำหรับแถวด้านบนนะครับ ส่วนแถวด้านล่าง โปรแรกเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ค่าเน็ตล่วงหน้า สี่พันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ สัญญา สิบสอง เดือนเท่านั้น ถัดมาเป็นโปรรายเดือนเดือนละ หนึ่งหกเก้าเก้า เหมือนกันนะครับ โปรนี้สัญญา สิบห้า เดือน ซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร หนึ่งสี่เก้าเก้า ซื้อได้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท สัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ราคาเครื่องเปล่าก็ขายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ สำหรับ iPhone 14 Pro เริ่มต้น สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย ais นะครับ ตอนนี้สินค้าหมดสำหรับ iPhone 14 Pro ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เรียกได้ว่าน่าจะหมดทุกความจุนะครับ ราคาเครื่องเปล่าซื้อได้ในราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ว่ามีตัวอย่างโปรมาให้ดูนะครับ สำหรับแบบแรกเป็นโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมซื้อได้ราคา สองหมื่นสองพันสี่ร้อย นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท โปรลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ในราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ เช่นเดียวกันกับลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือน ซื้อได้ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทเหมือนกัน ค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท โปร ais Best Buy นะครับ ลูกค้า Serenade ซื้อได้ราคา สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แล้วก็ลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนนะครับ ด้านล่างซื้อได้ราคา สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ลูกค้าทั่วไปซื้อเครื่องเปล่าได้ราคา สี่หมื่นหนึ่ง พันเก้าร้อย ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับหรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ เอ ไอ เอส Shop ทุกสาขานะครับสำหรับ iPhone 14 Pro ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เริ่มต้น สองหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดเป็นราคาส่งท้ายเดือนกันยายนนะครับสำหรับ iPhone 14 Pro ซึ่งผมก็ได้นำราคาทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตนะครับมาให้ท่านได้สั่งซื้อกันท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้นะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับก็สามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้สรุปรายละเอียดทั้งหมดมาให้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ